พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีพร้อมด้วยพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีในฐานะนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีเป็นวันที่สองโดยรับฟังการบริหารและขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยด้านกิจการนักศึกษาจากคณะผู้บริหารทั้งระดับมหาวิทยาลัยและคณะรวมทั้งประธานสภานักศึกษานายกองค์การนักศึกษาและนายกสโมสรนักศึกษาเพื่อยกระดับการเพิ่มศักยภาพและสร้างอัตลักษณ์ของนักศึกษาให้มีความโดดเด่น มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาผนวกกับแผนพัฒนากำลังคนของประเทศมาตรฐานการเรียนรู้และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มาจัดทำเป็นแผนกิจกรรมนักศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อสร้างคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ทั้งทักษะวิชาการและทักษะชีวิต จากนั้นองคมนตรีบรรยายพิเศษในหัวข้อการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การยกระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏมุ่งเน้นการเห็นคุณค่าอดีตเข้าใจปัจจุบันเพื่อวางแผนอนาคตในการยกระดับคุณภาพการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่นของตนตลอดจนให้การศึกษาสร้างคนไทยให้มีทัศนคติที่ดีและถูกต้องมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็งมีอาชีพมีงานทำมีระเบียบวินัยและเป็นพลเมืองดีซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติ